เป็นเด็กหน้าตลกอะลูก
ไว้เฟยากลับมาพาไปเล่นกับเฟยาบ้างได้ไหม
นะ นั่งงงเออไปเล่นกันเล่นกัน
นี่โอ้ไม่แข็งแรงนะ
ใช่ไหมนี่ โอ้เล่นเวทเยอะเหรอลูก
กล้ามแล้วมีกล้ามเหรอ
เข้าห้องฟิตเนสประจำใช่ไหมลูก
ตอนแรกไม่เชื่อ
ปูดำขยำปูนา
ขยำปูนา จับปูนาขอปูจะเลยเอาดิอะไรใหญ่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 
ได้ได้
อยาก
โซฟา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ให้อุ้มแล้ว
เป็นโซฟา
ใหญ่ใหญ่
เบื่อแล้ว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ติดใครมากกว่ากัน
ถ้าเห็นพ่อเขาจะดีใจแบบตัวลอยเลยนะเพราะว่า
อ่าโอ้
พ่อพาเล่น
อ่า
แต่แม่จะเป็นแนวแบบต้องกินข้าวต้องกินนม
อ่าอ่า อู้หูยังไงครับ ยังไงครับไหนหนึ่งยังตืดตืดยังไงครับพี่เจครับเขาไม่ค่อยให้อุ้มแม็กปกติแล้ว
หมายถึงว่าบางคนเขารอ
อืม
สำหรับบางคน
เนี่ยเห็นไหมเห็นเหมือนพี่พยาไหม อะไรจะคว้า ผมดกมากเลยอ่ะ
ตอนแรกผูกอันชงอันชันไว้นะพี่ก็กลัวแบบ <laughs> ใช่
จริงป่ะ
กลัวลูกคิวบ้านเลย
ดูดิเยอะมากเลยอ่ะ
แบบยิงเงย
อุ้ยเขาแมทสามคนน่ะเสื้อเพิ่งเห็นนะเนี่ย
เสื้อทีมครับ
อืม หัวหอมด้วยอ่ะ
ไปไหมไปอยู่กับลุงบอยเลยไหม